โรคนิ่วในถุงน้ำดีคือภาวะที่มีการตกตะกอนของสารในน้ำดีจนกลายเป็นก้อนพบมากในเพศหญิงอายุ สี่สิบถึงหกสิบ ปีที่มีรูปร่างอ้วนเมื่อมีอาการก้อนนิ่วเกิดขึ้นท้องก็จะอืดอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกินอาหารที่มีกากใยต่ำและมีไขมันสูง
สาเหตุของนิ่วในถุงน้ำดีนั้นก็เกิดจากการผิดสมดุลของ ระดับไขมันน้ำดีและก็โปรตีนซึ่งเป็นส่วนประกอบของน้ำดี ซึ่งน้ำดีเนี่ยจะมีหน้าที่ในการ ย่อยไขมันที่ เรารับประทานเข้าไปเพราะฉะนั้นเมื่อมีการผิดสมดุลก็จะทำให้เกิดการตกตะกอนของน้ำดีเกิดขึ้นการรักษานิ่วในถุงน้ำดีนั้นก็คือการผ่าตัด แล้วก็ตัดถุงน้ำดีทิ้งเลยเราไม่มีถุงน้ำดีแล้วจะมีปัญหาอะไรหรือไม่ซึ่งปัญหานี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่าเราก็สามารถที่จะรับประทานอาหารทำงานออกกำลังกายพักผ่อนหรือปฏิบัติตัว ในชีวิตประจำวันเราเหมือนเดิมเนื่องจากน้ำดีเนี่ยก็ยังสามารถสร้างจากตับลงมาตามท่อน้ำดีแล้วก็มาสู่ลำไส้เล็กส่วนต้นในการย่อยไขมันที่เรารับประทานเข้าไปก็พบว่าปัจจัยเสี่ยงเนี่ยอันแรกก็คือเกี่ยวกับเรื่องของ บี เอ็ม ไอ หรือดัชนีมวลกายที่สูงก็คือคนอ้วนๆนั่นเองอันที่สองก็เกี่ยวกับอาหารการกินก็คืออาหารประเภทไขมันที่ชอบกินของมันๆและอันที่สามก็คือเรื่องของการสูบบุหรี่
การป้องกันโรคนิ่วในถุงน้ำดีนั้นควรลดปัจจัยเสี่ยงในการเป็นนอกจากควบคุมอาหารในการบริโภคผักผลไม้แล้วควรออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ นอกจากหลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูงแล้วควรบริโภคน้ำมากๆด้วยและออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะหากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อโรงพยาบาลราชวิถี ศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด ค่ะ